พร้อมนะ พร้อมเลยนะค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้รัฐมนตรีช่วยพูดถึงการจัดงานของ CentralWorld สักนิดนึงที่ถือเป็นการยกระดับ Festive Destination ของประเทศไทยอะค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องต้อง ต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบคุณ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ ที่จัดการเขาน์ดาวน์มาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็น จุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับ เราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจาก กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็ภาคเอกชน ภาครัฐนะครับ ทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ในส่วนของสถาปนีล่ะคะมองว่าการจัดงานของเซ็นทรัลในครั้งนี้มันจะช่วยผลักดันในเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็อยากที่จะมาดังนั้นเนี่ยในการจุดประกายในเรื่องของเขาดาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การ จัดงานเทศกาลเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งก็จะส่งอันนี้ผลเอ้ยส่งอันนี้ส่งไปถึงปีหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นปีตามนโยบายของรัฐบาลก็คือปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีหน้าก็ถือว่าจะเป็น New High ในทุกๆตลาดที่จะกลับมายังประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของทางเซ็นทรัลเองล่ะคะกิจกรรมวันนี้ความพิเศษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าเรียนนะครับเอ่อเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเขาดาวน์อันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะฮะเราทำกับ Art Toy เป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปินเอ่อเอ่อศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็น stepping stone ของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจาก CentralWorld แล้วเนี่ยเอ่อเราทำ สิบเจ็ด ที่ร่วมกับทางภาครัฐ แล้วก็เอ่อทางทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับ
ในอีกหนึ่งไฮไลท์ล่ะคะเพราะว่า CentralWorld แน่นอนแหละทุกครั้งมีการเขาดาวน์พลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีความพิเศษกว่าทุกปี
เชิญดร
เลย
<laughs> เชิญเชิญเชิญดร
ครับครับ คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเขาดาวครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Art Toy เนี่ยเราเอา Art Toy เข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่ CentralWorld เนี่ยเวที สถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทางเอ่อทั้งการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็ ช่วงช่วงวันเที่ยงคืนที่จะจะมี global sensation นะฮะเรามีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรัฐมนตรีอวยพรคนไทยหน่อยค่ะปีใหม่
ครับก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปัง ปีที่เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขอ insert แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
ยืนก่อนนะคะ
พอพอถึงเรื่องศิลปินต้องต้องให้ดรมาพูดนะพี่
คุณโอค่ะ คุณโอขึ้นมาข้างๆท่านรัฐมนตรีนิดนึงค่ะงั้นยืนเรียงกันเลยค่ะขอ
พี่โอมาพี่โอมาเชิญเชิญเชิญพี่พี่พี่มามามา
insert ภาพนิ่งหน่อยนะคะ
เออพอบอกพอบอกศิลปินปุ๊บต้องให้ด็อกเตอร์ขึ้นมาแทนเลยพี่โอ
<laughs> ใช่ครับ